เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวเลื่อย OCCS สี่สามศูนย์ ตัวนี้จะสามารถตัดกอไผ่หนาๆแบบนี้ได้หรือเปล่านะดังนั้นนะครับวันนี้ก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะ อันนี้นะครับก็คือเราจะผ่าจากท้องขึ้นมานิดนึงก่อนนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บเราก็จะตัดจากข้างบนตามปกตินะ อ่าแบบนี้นะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ได้คำตอบไปแล้วนะครับว่าตัวเลื่อย OCCS สี่สามศูนย์ ตัวนี้นะครับสามารถตัดไผ่ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับเลื่อยโซ่ตัวนี้พร้อมกับแบตเตอรี่ ห้า แอมป์บาร์โซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วแถมโซ่แถมแท่นชาร์จมาด้วยนะครับพร้อมใช้งานหากสนใจสั่งซื้อนะครับกดเข้ามาที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยครับ